เพื่อนเอาเงินบริจาคมาใช้แล้วไม่มีเงินไปใช้ อ๋อ มึงไง วัยรุ่น เอาบอกผมบอกบอก บอกในเรื่องฮุกกลมนะพี่น้องนะ การใช้หนี้ หน้าที่ลูกหนี้คือใช้หนี้ใช่ไหม จะได้มาโดยวิธีใดฮุกกลมใช้หนี้ก็ซอฮุกกลม เข้าใจไหม แต่มันติดตรงที่ว่า เรื่องของ ชักศียะ และความเป็นศักดิ์ศรีของเราแค่นั้นเอง นะผมเนี่ย สมมุติว่าผมมีมีหนี้มีสินอะไรก็แล้วแต่นะ ผมต้องใช้ไหม ผมต้องใช้ ผมไม่มีความสามารถจะใช้ได้นะ ผมก็มาขอช่วยช่วยช่วยผมหน่อยใช้หนี้พี่น้องสงสารพี่น้องก็ช่วยผมก็เอาไปจ่ายก็ซอการใช้หนี้ แต่ จุดที่เรายืนเนี่ยผมมาขอท่านแบบนี้ นี่อะไรอ่ะนี่ที่ผมไปใช้ในเรื่องของผมไม่ใช่หนี้สาธารณะ ซอจริงแต่ศักดิ์ศรีเรามันก็จะลดลง เข้าใจไหม กับอีกประเภทหนึ่ง เจรจาเจ้าหนี้ผมจะใช้ให้นะครับ ผมมีความสามารถจ่ายได้เท่านี้เท่านี้ก่อน และเราพยายามทำงานหาเงินในการใช้หนี้แบบนี้ดีกว่า เพราะหลักศาสนาเนี่ยนะ ไม่สนับสนุนให้ขอ ไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตามนบีบอกว่าอันนี้เราเป็นนักเรียน เอาหะดีษแล้วฟังแล้วเอาไปใช้ คนคนหนึ่งเอาเชือก เดินเข้าไปในป่า ตัดฟืนตัดไม้เอามาขายเนี่ย ดีกว่าที่เขาจะไปแบมือขอจะไปขอคน เพราะอุลามากล่าวว่าเวลาเราขอคนเนี่ย มันจะทำให้เราต่ำต้อยลง จริงไหมครับ ผมอยู่แบบนี้ น้องรู้ไหมว่า อาจารย์บับรวยหรือจน ไม่มีใครรู้เลย ไม่มีใครรู้เลยนะ ผมอาจจะกลับไปบ้านเจียวไข่กินกับเมียก็ได้ นี่คือ ศักดิ์ศรีลักษณะนะ ผมรู้จักคนพิการคนหนึ่งเนี่ยผมจะบอกไอ้ นั่งรถวินแชร์เนี่ยนะ ขาเดินไม่ได้ เย็บรองเท้า ยากจน รถวีลแชร์นี่เก่าแต่ขอโทษนะแม่งโคตรเก่าเลยอะ อยู่กับเรานะมาช่วยงานศาสนา มายกเก้าอี้ให้ผม เอาเก้าอี้ตั้งบนตัววีลแชร์เนี่ยพี่น้อง แล้วก็ดันรถวีลแชร์เนี่ยเอาไปเรียงเรียงเรียงเพื่อให้คนฟังบรรยาย มีอยู่ช่วงหนึ่งตังเขาไม่มีคนจน เมียหนึ่ง ลูกติดสอง ลูกจริงอีกสองเป็นสี่คน เช่าบ้านอยู่ ลูกสี่ตัวเองพิการ ภรรยา รับจ้าง ทั่วไป เมียทำงานหนักมาก เพราะผัวเย็บรองเท้าได้อย่างเดียว เดือนนั้น ผมรู้จักกับแบนี่นะ ติดค่าเช่าบ้านสามเดือน ไม่มีตังค์จ่าย สามเดือนนะ และเราก็รู้ด้วยว่าไอ้นี่ไม่เมก ผมบอกเบ เอาอย่างนี้ไหมครับ ผมมีหน่วยงานหนึ่งนะเบนะ เขาจะช่วยเหลือได้ จริงๆไม่มี บอกตรงนี้นะ ไม่มีหน่วยงานไหนหรอกที่จะช่วย แต่ผมพูดถ้าเบตกลงเนี่ย ผมตั้งใจแล้วว่าจะไปขอช่วยๆกับเพื่อนๆรวมตังพวกเราในญะมาอะห์เดียวกันเนี่ยไม่ใช่เปิดบริจาคโอเพ่นอย่างนั้นนะฮะ ในแก๊งเดียวกันเนี่ยเฮ้ยช่วยไว้แบไม่ไม่มีตังจ่ายค่าบ้าน ช่วยจุดหนึ่งเอาตังไปให้ แบเอาไหมครับ ผมมี กองทุนอยู่แล้ว ผมจะเอามาให้จะได้ไปจ่ายค่าบ้าน จะได้เอาไปใช้จ่ายในบางส่วน คนพิการคนนี้ตอบว่าอะไรรู้ไหม คนพิการคนนี้ตอบว่า ไม่เป็นไรครับ ขอบใจมาก ขอผมพยายามให้เต็มที่ก่อน อัลลอฮ์ ขอผมพยายามให้เต็มที่ก่อน เย็บรองเท้าอะ ไม่เป็นไรครับไม่ต้องไม่ต้องเอาเงินมาช่วยผม ผมขอพยายามให้สุดความสามารถจากวันนั้นที่เขาพูดกับผม ผ่านมา สามหรือสี่ปีวัลลอฮุอาลัม ชายพิการคนนี้ ไม่เคยเดินไม่เคยนั่งเข็นรถมาหาผมแล้วขอตังค์แม้แต่บาทเดียว ผมขอพยายามก่อนครับ ขอบคุณมาก ผมขอพยายาม การไม่ขอคน อัลลอฮ์จะช่วย สุดท้ายวันนี้เกิดอะไรขึ้น เย็บรองเท้า ช่วงโควิดช็อกไปพักหนึ่งไปน้องคนหาย วันนี้มาชาอัลลอฮ์ รองเท้าเข้ามาเรื่อยเลยเด็กโรงเรียนเปิดนักกีฬาฟุตบอลริสกีมาถึงจะไม่เยอะ แต่ศักดิ์ศรีของเขายังเหลืออยู่เต็มร้อย ชายคนนี้พิการแต่ไม่ขอความช่วยเหลือแล้วผมกับไอ้บังนี่ไม่ใช่ใครเลยอ่ะเพื่อนในญะมาอะห์เดียวกัน ถ้าบังตกลงเนี่ยนะ ไม่มีใครรู้เลยว่าบังเอาเงินจากไหน แต่บังไม่เอา บังกำลังสอนผมนะ นี่ผมไม่เคยพูดกับเขานะผมพูดกับน้องๆว่า ไอ้บางคนนี่สอนผมว่า พิการยังไงอ่ะ ก็ไม่เคยหวังหัว เอาจมูกคนอื่นหายใจ เขาพร้อมจะลุยแบบพิการอย่างเขานี่คือสิ่งที่อิสลามสอน ถ้าเมื่อใดเราง่ายในการขอ เราจะมีนิสัยมักง่ายตลอดชีวิต ไม่เป็นไรอะ ขอโทษนะครับ ผมเช่าบ้านอยู่ อันนี้จริงๆพี่น้องที่เคยไปเที่ยวบ้านผมเขารู้เลยอาจารย์บับเช่าบ้านอยู่ มีเหตุผลบางอย่างที่ผมต้องเช่าอยู่ตรงนั้นนะ มีคนหนึ่ง คุยกับแฟนผมว่า ไอ้นี่ไอ้น้องฟังไว้นะอันนี้ผมปิดไลฟ์สดแล้ว เพราะมันโทรเข้าเกมหมดเลย เขกหัวไม่รู้ใครโทรนะ อัลลอฮ์ประสงค์อัลฮัมดุลิลละห์ คนคุยกับแฟนผมว่า อันนี้ฟังนะ ผมเรียนคำพูดไม่เป๊ะร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ความหมายแบบนี้ วัลลอฮิผมไม่ได้โกหกท่าน ผมไม่อยู่ คนนั้นคุยกับแฟนผมว่า ทำไมอาจารย์บับ ไม่ บอกออกไปใน โซเชียลในเฟซในเพจผม คนติดตามอาจารย์เยอะ แค่อาจารย์บอกว่า จะทำบ้าน เดี๋ยวลูกศิษย์ลูกหาไอ้คนลูกคนนี้มาเดี๋ยวช่วยเหล็กเดี๋ยวช่วยปูน พี่น้อง บอกกับเมียผมอย่างนั้นนะ ผมไม่อยู่ เมียผมตอบว่า ไม่ใช่ปอเนาะนะคะ บ้านคนอยู่ เราไม่ได้จะสร้างปอเนาะโรงเรียน ไม่จำเป็นในความหมายไม่จำเป็นต้องโพธนาแบบนั้น พี่น้องบทเรียนหนึ่งที่ผมได้จากชายพิการ ทุกคนอยากได้บ้านอยากมีความสุขอยากมีรถอยากมีความสบาย มีสองอย่างให้ท่านเลือกไอ้น้องพวกเราวัยรุ่น จะได้มา แบบหมดศักดิ์ศรี หรือจะได้มา แบบมีศักดิ์ศรี มีคนไปที่อินเดียนะครับพี่น้อง เข้าไปในบ้านหลังหนึ่ง ขอโทษนะ พื้นบ้านเนี่ยทะลุเลย บ้านหลังเล็กๆพื้นทะลุ เวลากินอาหารเนี่ยโรตีแห้งๆเองพี่น้อง จิ้มแกงกินแล้วลูกมีอะไร อยู่บ้านซอมซ่อแบบนี้นะ มาชาอัลลอฮ์ เป็นระดับด็อกเตอร์เป็นมุฮัดดิษเป็นอาเลมเป็นนักวิชาการแต่ทำไมเขาอยู่สภาพแบบนี้พี่น้องนี่คืออัคลาของนักวิชาการที่แท้จริง ยากมาก ผมไม่รับประกันว่าอนาคตผมจะเปลี่ยน ขอดูอานะ สุดท้ายนี้ น้องๆฟังผมอย่างหนึ่งว่า สิงโตอะ ต่อให้มันไม่มีอะไรกิน มันก็จะไม่คุ้ยขยะกินโดยเด็ดขาด หมานะ ต่อให้มีอาหารเต็มมากมาย แต่นิสัยของหมา มันจะคุ้ยถังขยะกินเสมอ จงตายอย่างมีศักดิ์ศรีจงตายอย่างเสือ หิวอย่างสิง อย่าอิ่มอย่างหมานะครับพี่น้อง ฝากด้วยรักและจริงใจ บับลีอับดุลเราะห์มาน พี่ชายของพวกท่าน ไม่ต้องมองผมเป็นครูก็ได้ มองว่าผมเป็นพี่ท่านคนหนึ่งนะ อย่าลืมนะไอ้น้อง หิวอย่างเสือ ดีกว่าอิ่มอย่างหมานะครับ อินชาอัลลอฮ์เสือ เวลามันหิว คนดูก็ไม่กล้าเข้าใกล้เพราะความน่าเกรงขามยังมีเสมอ แต่ถ้าวันหนึ่งเสือเดินมาหลังบ้าน ลิ้นห้อยห้อยห้อย เรายื่น ก้อนเนื้อให้มันหนึ่งก้อน หมดความเป็นเสือ อินชาอัลลอฮ์ บรรดาวัยรุ่นเยาวชนราชสีห์ทุกคน วันนี้ ผมฝากเอาไว้แค่นี้นะครับ แล้ว อันนี้จุดจุดจะจบแบบหล่อแล้ว เวลาที่ผมบรรยายตั้งแต่ตอนแรกไอ้พวกน้องๆมันไปหมดแล้ว ไม่ต้องตกใจนะ ที่ผมพูดมึงกูมึงมึงอะไรต่างๆบ้าง ให้รู้ไว้ว่า คนนี้ พี่พวกมึงเอง ไม่ใช่ครูไม่ใช่อาจารย์ไม่ใช่อุสตาดไม่ใช่บาบอไม่ใช่อะไรทั้งสิ้น ผมเป็นพี่พวกท่าน พูดไม่เพราะนะ พูดไม่เพราะนะ และก็จะไม่เพราะแบบนี้จนตาย นะ ทนกันได้ อินชาอัลลอฮ์เพราะเรา ต้องมีอะไรร่วมกันทำอีกเยอะเยาวชนขอบคุณมากอย่าโกรธนะกับคำพูดผมบางคำพูด ผมไม่ได้เกลียดพวกท่านนะ ถึงผมด่าแรงๆผมก็ไม่เกลียดพวกท่าน เคยดูคอนเสิร์ตพี่เสกไหม อ่าไอ้น้องนี่มึงรู้จักเสกนี่ เสกโลโซเวลามันด่ามันแกด่าเช็ดเม็ดเลยนะ ยิ่งด่าเท่าไร ไอ้หน้าเวทีตบมือสุดยอดเฮีย สะใจมึงจะตีกันทำหานะวัยรุ่น ด่า ยับยับไออยู่หน้าขอบเวที สุดยอดเลยเฮียแสดงว่า มันรู้ใจกันท่านต้องรู้ใจผม อินชาอัลลอฮ์เราจะพลิกประวัติศาสตร์ใหม่ ในวงการทำงานศาสนา ตั้งแต่นี้เป็นต้นไปขอบคุณมากนะผิดพลาดประการใดขอมาพวกเราทุกคนแล้วเจอกันใหม่ในสนามงานดาวะและขอให้ได้ไปเจอในสวรรค์ชั้นฟิรดาส์ทุกคนอามีน อินชาอัลลอฮ์ขอบคุณมากขอบคุณคณาจารย์ทุกท่านด้วยนะครับสิ่งใดผิดพลาดขอมาอัพทุกคนและบายบายลาลาไปก่อนนะชูบุชูบุทุกคนเลยสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับอัลฮัมดุลิลลาห์ ขอบคุณครับอาจารย์